คลิปนี้ มีเครดิตฟรีครับผม ก็แจกเครดิตฟรีนะครับผมสำหรับกิจกรรมแจกเครดิตฟรีเพียงทำตามกติกาง่ายๆนะมีแค่สองข้อข้อหนึ่งเลยกดไลค์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ กติกาข้อที่สองนะครับผมกดแชร์คลิปนี้ลงกลุ่มเฟซสามกลุ่มนะครับผมก็ประกาศผู้โชคดีที่เพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมไปดูกันด้วยนะ ส่งหลักฐานการเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่นะครับผม ไลน์ แอดนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผมก็เดี๋ยวส่งหลักฐานการเข้าร่วมกิจกรรมมานะกิจกรรมจะสิ้นสุดภายในวันนี้นะครับผมแจกวันต่อวันนะครับผมก็ดูรายชื่อผู้โชคดีได้ที่เพจ Buff Slot นะครับผมประกาศผล เที่ยงคืนของวันนะครับผมไปติดตามดูกันได้นะครับผมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะ
คำเตือนนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ปิดไปได้เลยครับผม แล้วก็ไม่รับปั่นสล็อตทุกกรณีนะครับผม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Buff Channel นะครับผมเจอกันอีกแล้วนะ ก็ช่วงนี้ก็มีเกมใหม่มาอัปเดตนะครับผมมีหลายเกมเลยนะครับผมเข้ามาอันนี้ผมเล่นในคอมนะครับผมสำหรับโทรศัพท์นี่เดี๋ยวเขาอัปเดตมามันเข้ามาแน่นอนนะครับผมสำหรับเกมใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผมในคลิปหน้าๆนะครับผมประมาณนี้นะก็สำหรับวันนี้ก็เรามาเล่นเกมนี้กันดีกว่าครับผมคุณผู้ชมขอมาเยอะครับผมกับโรม่านะเออคือจะไม่เล่นเกมนี้ก็ไม่ได้นะครับผมก็แบบมีคุณผู้ชมขอมามากมายเลยนะครับผมว่าเอออย่าเล่นโรม่าให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาจัดให้ดูนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับโรม่านะครับผมซึ่งเทคนิควันนี้ที่ผมจะใช้เนี่ย จะเป็นเทคนิคการ ไต่เบ็ดเออเรียกว่าไต่เบ็ดไต่เบ็ดหรือไล่เบ็ดบ้านๆเรานี่แหละครับผมไล่เบ็ดบ้านๆเรากับ การสลับเบ็ดนะครับผมการสลับเบ็ดหนักเดี๋ยวว่าการสลับเบ็ดหนักเนี่ยจะใช้ตอนหลังๆนะครับผมแต่ว่าเราจะไล่เบ็ดไปก่อนนะแล้วค่อยไปสลับเบ็ดหนักนะครับผมมาไปกันเลยองุ่นยังไงจังหวะนี้ combo ที่หนึ่งครับผมมาดอกแรกก็เปิดสวยเลยครับผมลาย V มานะครับผมโอ้โหนึกว่า V shape ได้อยู่ได้อยู่ไปกันต่อครับผม ฮึบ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 อือหือ ก็ครั้งนี้ผมจะไม่กดเทอร์โบนะครับผมเพราะว่าผมชอบแบบลุ้นนานๆมากกว่านะมาจังหวะนี้โอ้โหโล่มาครับผมลายสวยด้วยครับผมดอกนี้จ่ายแพงไปครับผม เออโอ้โหองุ่นต่อเนื่องครับผมก็เราก็ค่อยๆไล่เหมือนเดิมครับผมเหมือนที่ผมเคยสอนในคลิปเก่าๆนะครับผมว่าไล่ยังไงนะครับผมก็ถ้าแตกก็ไล่ขึ้นไปนะครับผมประมาณนี้นะ ไล่ขึ้นไปนะครับผมไม่แตกก็ไล่ขึ้นไปเหมือนเดิมก็คือแบบทบไปเรื่อยๆนะครับผมนี่แหละคือการไล่เบ็ดนะครับผมมา จังหวะนี้โล่มาครับผม combo ที่สองนะแล้วเดี๋ยวผมจะไปสอนสลับเบ็ดหนักทีหลังนะครับผมเดี๋ยวมันยังไม่เบ็ดหนักนะแล้วยังไม่สลับนะครับผมก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไล่ขึ้นไปต่อเนื่องครับผม ยังไงยังไงเออองุ่นมาองุ่นมาใช้ได้ครับผมใช้ได้องุ่นมายังไงต่อไม่มีต่อครับผมไม่มีต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเราก็ไปกันต่อครับผมอัดขึ้นไปทบไปนะครับผมมันไม่แตกก็ทบขึ้นไปนะครับผม อย่าไปเก่งครับผมเราทบมามันต้องได้บ้างแหละจังหวะนี้ยังไงโอ้โหได้ดาบไปนะครับผมสี่ร้อยแปดสิบอุ้ยโล่ต่อเนื่องปัง ยังไง combo สอง combo สองต่อเนื่องนะครับผม โอ้โห big win เลยนะครับผมดอกนี้หกร้อยนะครับผมมาแบบชิวๆเลยนะอัดขึ้นไปต่อครับผมอย่าไปเก่งนะ เออโอ้โหมาต่อเนื่องครับผมมาต่อจริงๆครับผมไหมานะครับผมไหมาอีกหนึ่งดอก โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องถือว่าใช้ได้นะครับผมเออมาทีนี้เราขึ้นไป bet หนักแล้วนะตอนนี้ ยังไงดอกนี้เออโอ้โหได้มงกุฎว่ะยังไงยังไง combo เดียวได้มงกุฎนะครับผม โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องแตกไปนะครับผมกำไรนะครับผมพอทีนี้เราสลับที่เจ็ดสิบห้ากับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมสลับกันประมาณนี้นะอ่าเราไล่ขึ้นมาแล้วมันได้ไปเยอะเราก็สลับเลยครับผมทีนี้พอจะมีทุนสลับได้เราก็สลับนะครับผมนี่แหละคือเทคนิคการสลับ bet ของผมนะครับผมก็อยากแนะนำคุณผู้ชมให้เอาไปใช้ได้นะครับผมเออสำหรับเทคนิคนี้มาจังหวะนี้วายลงโอ้โหโอ้โหได้น้อยจังเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับผมอัดขึ้นไปครับผม อย่าไปเก่งโอ้โห อย่าไปเก่ง โอ้โหเกลือว่ะเกลือว่ะ เข็มปีนะครับผมเอ้ยจังหวะนี้โล่มาครับผมยังไงยังไงเนี่ยมันต้องมีช็อตแตกหนักมากครับผมอย่างนี้เอ้า ไหมาต่อเนื่องครับผมโถขี้มาต่อเนื่องนะ combo ที่สองไปนะครับผมดอกนี้เอ้าเอางุนต่อเอางุนต่อ combo สามยังไงยังไง โอ้โหโอ้โหไม่มีแล้วนะครับผมไม่มี free spin นะไม่เป็นไรแต่ว่าเรากำไรไปเยอะนะครับผมสำหรับดอกนี้เราก็สลับมาเหมือนเดิมครับผมสลับเหมือนเดิมเจ็ดห้ากับร้อยห้าสิบสลับแค่นี้เลยครับผม มามามาโลมาครับผมจังหวะนี้ฟึบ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  องุ่นลงฟึบ combo ที่สองไปดิเออ มาลุ้นลุ้น ต่อเนื่องไหมไม่มีนะครับผมโอ้โห ลายมันสเปะสปะมากครับผมไม่น่ามีหรอกครับผมดอกนี้ มาเราก็สลับต่อครับผมอย่าไปเก่งอย่าไปเก่งสลับต่อนะครับผมมาได้ดาบมายังไง combo ที่หนึ่ง มีไหมโห combo สองไม่มีครับผมไม่เป็นไรเราหวังกับ bet หนักนี่แหละครับผมร้อยห้าสิบยังไงยังเออมาไหกับองุ่นลงนะครับผมได้ใช้ได้เฮ้ยวายมาจังหวะนี้อื้อหือโล่ครับผม ได้ไปนะครับผม combo นี้ combo ที่สองนะครับผมโล่ โอ้โหได้สอง combo แต่ก็ถือว่าคุ้มครับผมถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะขึ้นมาขนาดนี้ มาเราสลับกันต่อครับผม อย่าเพิ่งท้อนะครับผมอย่าเพิ่งท้อเราต้องสลับไปเรื่อยๆนะครับผม มาดูซิว่ามันจะไปเออมันจะไปได้สักแค่ไหนมาโลมาต่อครับผม โอ้โหเอ้ยโลต่อโลต่อยังไงยังไงยังไง combo สองโลต่อเนื่องครับผม องุ่นลงไหม องุ่นไม่ลงแต่ได้แจกันนะครับผมได้ไหไปนะเออเป็น combo ที่สามนะครับผม เอ้ยเอ้ยองุ่นต่อเนื่องครับผมโอ้โห combo สี่ ยังไง เออได้ไปสี่ combo ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมสำหรับ free spin นะเออมาเข้า free spin กับ bet หนักนะครับผมมาดูซิว่าจะเกลือหรือเปล่า ยังไงโอ้โหดอกแรกก็เกลือแล้ว ดอกสอง เออมาได้โลอยู่ได้โลอยู่โอ้โหดอกนี้ได้ไปนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยต่อเนื่องต่อเนื่องไหต่อเนื่องปังไหกับองุ่นต่อเนื่องครับผมโอ้โห combo สองนะครับผม ใช้ได้นะครับผมสำหรับ free spin นี้นะโอ้โหแค่ดอกแรกนะครับผม มายังไง ดอกนี้ดอกนี้อือหือไม่ได้อะไรครับผมดอกสุดท้าย เออได้ดาบอยู่ ก็ยังโอเคอยู่ได้ดาบนะครับผม ไปก็ถือว่าคุ้มกันไปนะครับผมสำหรับ free spin รอบนี้นะถือว่าไม่เกลือนะครับผมได้ไปเยอะเลยนะมาเราก็สลับกันต่อครับผม เออหือจังหวะนี้อือหือไหเต็มเต็มลายนะครับผมไหเต็มแถวนะใช้ได้นะครับผมถือว่ากำไรนะครับผมดอกนี้ สลับต่อเนื่องครับผมสลับต่อเนื่อง อือหือไม่ได้อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปกันต่อ อือหือ ไปกันต่อไปกันต่อ จังหวะนี้เออได้โล่อยู่ใช้ได้นะครับผมได้โล่นะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากลุ้นอะไรมากมายเอ้ยถ้าอยากลุ้นแบบนานๆหน่อยก็ไม่แนะนำให้กดเทอร์โบนะครับผมแต่ผมจังหวะนี้ยังไงครับผมโล่ โอ้โห มาจริงครับผมดอกนี้เอาองุ่นต่อเนื่องว่ะ เอาเรื่องครับผม combo ที่สอง โอ้โหไม่มี combo สามไม่เป็นไรครับผมถือว่ากำไรเยอะแล้วดอกนี้นะครับผมขึ้นไปขนาดนี้นะเออ ยังไม่พอครับผมเราอัดขึ้นไปต่อเรายังยังไม่พอเราสายโลภนะครับผมเราโลภมาก เดี๋ยวเดี๋ยวหลังๆผมว่าลาภหายแน่นอนนะครับผมเออ มาไปกันต่อไปกันต่ออย่าเพิ่งท้อ เออมาจังหวะนี้มาอยู่มาอยู่ใช้ได้นะครับผมดอกนี้ ใครที่อยากลุ้นนานๆก็ไม่ต้องกดเทอร์โบนะครับผมส่วนใครที่ รีบแบบว่าให้มันแตกหนักๆก็กดเทอร์โบได้นะครับผมสำหรับเทคนิคนี้ก็กดเทอร์โบได้นะเออลองกดเทอร์โบกันได้นะครับผม อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงโอ้โหได้ฟันสิงโตนะครับผมเข้าโบนัสไปที่เรียบร้อยหือ โอ้มาดีว่ะวันนี้มาดีว่ะเนี่ยข้อดีของการสลับนะครับผมถ้าโบนัสลงมาเราจะเข้า bet หนักนะ มาเราไปลุ้นดาบแรกอือหือดาบแรกมาแล้วครับผมปังเข้าไปหนึ่งดอกนะครับผมหลังแอนนะ big win ไปหนึ่งดอกโอ้โห สิงโตหลังแอนวันนี้แหละมึงไม่ได้พิ้วหรอกวันเนี้ย ต่อเนื่องครับผมลงกลางต่อ ยังไงโอ้โหหลบว่ะแม่งพิ้วเหมือนเดิมเลย มาขอกลางเหมือนเดิม ติดโล่ไปหนึ่งดอกครับผมไม่เป็นไรดีเราเข้าเวนหนักนะครับผม ถือว่าเราใช้ได้อยู่ ยังไงขอซ้าย ขอซ้ายโอ้โหแม่งมาพิ้วอะไรตอนนี้วะ โอ้โห มาขวาบ้างเออดาบมาดาบโอ้โหพิ้วอีกแล้วครับผมโอ้โหนี่สิงโตหรือกบเนี่ย แม่งโดดอย่างไวนะครับผมโอ้โหติดโล่ไปหนึ่งดอกนะครับผมดอกนี้ หืม ถือว่า ก็ใช้ได้อยู่นะไปกันต่อทางซ้ายโอ้โหแม่งติดโล่อีกแล้ว ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยว ผมว่าจบโบนัสนี้ผมอาจจะพอก็ได้ครับผมถือว่าเราได้ไปเยอะแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเล่นต่อเนี่ยหลังๆอาจจะไม่มี อาจจะไม่มี free spin เข้ามาเอ้ยอาจจะไม่มี free spin กับโบนัสเข้ามาแล้วนะครับผมเพราะว่าเราเข้าโบนัสกันไปที่ bet หนักเรียบร้อยแล้วเนาะเออก็น่าจะประมาณนี้ครับผมเออสำหรับโบนัสเนาะเราก็ ฟันได้ครั้งหนึ่งอะเนาะสิงโตมันเป็นกบก็เรื่องของมันนะครับผมมันจะเป็นกบมันจะเป็นอะไรก็ มันก็พิ้วอยู่แล้วนะครับผมสำหรับผมมองว่าสิงโตแม่งคือแบบพิ้วจัดนะครับผมถ้าฟันโดนดาบแรกนี่คือแบบโชคดีนะครับผมแต่ถ้าฟันโดนสองดาบนี่จะโชคดีกว่านะครับผมเออก็ไม่เป็นไรครับผมเราฟันโดนดาบเดียวเนาะสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ เออบัฟ Channel ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร จะเป็นเทคนิคอะไรที่ผมเอามาบอกเอามาสอนคุณผู้ชมก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บัฟ Channel ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
It ain't my fault.